สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับแอดมานา จะพาทุกคนมาดูที่ทำเลสวย เป็นที่บ้านครับพี่น้องอยู่ติดกับวัดนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็ เป็นหมู่บ้านนะครับ ชื่อหมู่บ้านโนนสำราญนะ อยู่ ใกล้กับแยกกุดเรือคำนะห่างจากแยกกุดเรือคำประมาณ 3-4 กิโลนะครับเนี่ยฮะที่จะประมาณบริเวณนี้ฮะ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ฮะ เป็น ที่หน้าที่ประมาณ7ไร่10ตารางวานะครับ เจ้าของขายเองนะฮะเดี๋ยว มันนี่เจ้าของเพิ่นพามาเบิงทีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
นี่ฮะ
ค่ะ
ที่ แปลงนี้บ่
ครับแปลงนี้ครับผม
แมนค่ะแปลงนี้ละจ้า
โอ้ไป
7 ไร่7 ไร่ครึ่งครับ
เจ็ดไรครึ่ง
7 ไร่ครึ่งไปพักอีกอย่างไปบนไหนไป
ค่ะ
7ไร่ครึ่งนะฮะ
เอาง่าเขาขี้ตมเลยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยังเหรอไป
ไม่อยู่
บ่ล้มดอกบ่ล้มดอก นี่ครับพี่น้อง ที่ดินนะ7ไร่ครึ่งอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ
ติดถนนใหญ่
รูปทรงเนี่ยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยเจ้าของผืนผ้ามาเบิ่งเลย นะเจ้าของขายเองครับพี่น้อง ที่ดิน7ไร่นะครับ7ไร่ครึ่งนะครับ เป็นที่นส4นะครับ ที่โฉนดนส4นะครับพร้อมโอนนะครับ นี่ฮะที่ดินเพิ่นนี่นะฮะ อันนี้ความกว้างจากถนนตรงนี้เนาะ มาสุดหมดเลยครับ
ที่ละค่ะ
คือนาติดถนนใหญ่นะครับติดถนนใหญ่
สะพานโค้งนะคะตรงในนั่นนะตรงซักเสาไฟอะค่ะ
อ๋อสุดมองรักเสาไฟบ่
จ้า
แล้วก็ยาวไปพุ่นเลย
ย่าลงไปใต้พุ่นละค่ะพูดจะสวนปลามันพุ่นละค่ะ
สุดป่ามันพุ่นนะ
ค่ะปลามันก็ยังอีกยาวอยู่ยังอีกไกลเติบอ้ยู่
โอ ฮะ นี่ครับพี่น้องครับ ก็ ที่สวยเนาะ
ค่ะติดถนนสองด้านถนนใหญ่แล้วก็ถนนเกษตรค่ะ
ก็ ติดถนน ที่ของเกษตร
ถนนเกษตรมีไฟฟ้าเรียบร้อยลงไปข้างล่างค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราไปเดินดูฝั่งโน้นฮะ
ดูข้างล่างค่ะค่ะ
คือตรงเนี้ยคือมันจะรกหน่อยแต่ว่าสามารถที่จะมาปรับปรุงมาเอารถไถมา
มีแต่ต้นไม้เล็ก
ฮะมาดันมาอะไรได้ สร้างเป็นบ้านอยู่ได้เลยหรือทำกิจการค้าขายได้ อันนี้คือตรงข้างก็เป็นหมู่บ้านนะครับเป็นบ้านคนเนาะ นี่ก็เป็นวัดนะครับ เจ้าของผ้ามาขายครับพี่น้องเจ้าของขายเอง นี่ฮะ ติดถนนใหญ่นะครับ ระหว่างทางไป อำเภอวานรนิวาสทางนู้นไปกุดเรือคำนะฮะ
ไปบ้านดุง
ทางนู้นไปบ้านดุง
นอนเส้น วานอนบ้านดุง
เนี่ยครับก็เดี๋ยวพาไปดูถนนนะครับเนี่ยฮะ ก็ตั้งแต่ถนนเนี่ยฮะที่ดินตรงเนี้ยนะครับ ไปจนติดถนน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเนี่ยติดทางใหญ่ ติดทางใหญ่นะครับพี่น้อง นี่ฮะ อันนี้ไปบ้านดุงนะฮะ อันนี้ไปอำเภอวานรไปอำเภอบ้านม่วงเนาะ ออกไปทางนี้ได้ฮะเนี่ย ติดถนนใหญ่นะครับแล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นถนนการเกษตรเนาะ เห็นเจ้าของเพิ่นบอก นี่ครับแล้วก็ จากด้านนี้นะครับ ยาวไปเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเจ้าของขายเองนะครับ ไร่ละ 250,000 นะครับ ไร่ละ 250,000 เนาะถ้าสนใจยังไงเดี๋ยวผม จะให้เบอร์โทรไว้นะครับ โทรเข้ามาเนาะ โทรเข้ามาคุยกันได้เลย หรือนัดคุยกันได้เลย พี่เขาก็ ค้าขายอยู่กุดเรือคำนี่เองนะครับเป็นคนบ้านกุดเรือคำเนาะ
ครับ
เนี่ย จากด้านนู้นนะครับความยาวลึกก็มา นี่ฮะ หน้ากว้างจากด้านนี้ไปถึงด้านโน้นนะ
ครับ100 เมตรครับ
100 เมตรบ่
หน้าสระ100 เมตรครับ
โอ้ นี่ฮะทุกคนครับ อันนี้เป็นไฮ่หน้าบ้านนี่เนาะ
เป็นมันเป็นบริเวณไฮ่หน้ามันเป็นมันลุกขามกระน้ำมันก็เลยขัง
โอ้
ค่ะ แต่ว่ามันเหมือนมันแบบตำเนี่ยจังไงแต่ว่ามันก็เลยน้ำยามฝนมันก็เลยมีน้ำ
นี่ครับ โอ้
แต่บ่ได้ดำหน้าใส่ดอกค่ะ
เบยดับหน้าใส่
ค่ะต้องไปก็จะเป็นให้มันปลามัน
สุดบ่ให้มันนี่บ่
พูดลงไปอีกเลยค่ะยังไก่เสืออยู่ได้ไอ้
บ่ ให้มันนี่ก็
ให้มันมีประมาณ4 ไร่
อันนี้ก็ของเจ้ากัน
อันเดียวกันเนี่ยพื้นเดียวกันเลย
คันขายยกให้มันให้มันให้น้ำ
ก็ขึ้นทั้งหมด7 ไร่ครึ่งเลย
7 ไร่ครึ่งป้าดพี่น้อง
งามแถงามอีหลี
ครับผม
ที่ดินสวย เนี่ยนี่ก็มีไฟฟ้าลงไปถึงนู่นเลยใน
โอ้นี่ก็
นาในอะไรมีไฟฟ้าถึงเลย
มีไฟฟ้าไปถึงเลย
ไปถึงเลยเลยไปอีก
ครับผม
อันนี้ก็ข้าเจ้าเศร้าปลูกมั่นค่ะอันนี้
โอ้เขาเจ้าเซาปลูกมันนี่ฮะ
เป็นปลูกมั่นสักสีอยู่ค่ะ
คิดว่าสุดตรงนี้บ่สุดยาวอีก
ยังอีกค่ะยัง
7 ไร่นะครับ7 ไร่ครึ่งนะฮะ นะฮะ 7ไร่ครึ่งราคา 250,000เอาพี่น้อง สนใจกะทักเข้ามาคุยเข้ามาครับใต้คลิปใต้ คลิปได้ช่องใต้ช่องได้เลยนะครับ นี่ก็คือ ชาวบ้านขายเองเนาะ อยู่ หมู่บ้าน
โนนสำราญ
โนนสำราญนะครับ ระหว่างทางไปกุดเรือคำ
บ้านดุง
บ้านดุงนะฮะ จากนี้ไปบ้านดุงจักกิโลฮะ
50 โลค่ะ
50โล เนี่ยนี่ครับพี่น้อง เดินไปดูโอ้ข้างตรงนี้ก็ เป็นบ้านคนข้างในมีบ้านคนอยู่นะทุกคน
มีบ้านคนค่ะ
โอ้
มีไฟฟ้ามีบ้านคนโอ้เหมาะที่ทำกิจการอะไรก็ เหมาะค่ะ
ยังบ่สุดบ่ครับเนี่ย
นี่เด้สุดฮอนเฮือนคนนั่นแหละ
สุดเยี่ยมคนพุ่นน่ะ
ค่ะแม่น
ไปย่างไปเรื่อยครับ
ยังไปอีกวะ
<laughs> เดินไปเรื่อยครับทุกคน เอาเดินไปเรื่อยเนาะ โอ้เขย่าท่านี่เขย่ามาให้เทียนอยู่นี่ทางในอยู่ทงหน้าดิ
ดินข้าเจ้าค่ะ
โอ
ข้างใน้ก็เป็นเทียงไร่เทียงนาคนเป็นการเกษตรการหยังเขาเจ้าก็เฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่
นี่ครับ ข้างในก็จะเป็น
หมู่บ้านเล็กๆ
หมู่บ้านเล็กๆแล้วก็เป็นสวนมันเนาะ
ค่ะเป็นนาเป็นที่นาเป็นสวนมันเป็น สวนอ้อยอะไรเขาก็ปลูกกัน
ครับ
ค่ะ
นี่เขาจะเผาถ่านมั้งนี่
ค่ะเผาถ่านค่ะ
โอ้นี่เขาจะเผาถ่านฮะ
ค่ะนี่ของกระดิ่งของเขาเจ้า
นี่ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นบ้านคนนะฮะอยู่ข้างใน มีแท้งน้ำมีแท้งอะไรเนาะ
และสุดจนฮอดหาห้องเฮือนคนล่ะค่ะ
สุดจน ติดกับบ้านคนด้านโน้น
ค่ะใช่ค่ะ
ปาด
ยาวบ่ <laughs> ยาว
ยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ
ค่ะ
โอ้ไปย่างไปเบิ่งทางไหนครับทุกคน นี่ฮะ คือย่างเข้ามาจากถนนนะฮะนี่ฮะเป็นซอยเข้ามาเนี่ย นี่ค่ะนี่ก็เป็นดินเพิ่นครับพี่น้องเนี่ยดินเพิ่นมองให้มันเนี่ย
แปลงเดียวกันล่ะค่ะนี่
แปลงเดียวกัน7ไร่ครึ่งนะฮะ ฮอดต้น
มีซ้ำต้นอะไรลูกค้าเนี่ยค่ะ
ยูคา
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ครับ
แต่บ่เพิ่มหัวคันหัวต้นนี่ต้นไม้ต้นนี้
โอ
มัน้จะเข้าของเพิ่นปลูกไม่มีทางเข้าไปหน่อยๆจักหน่อยหมอง
อ๋อครับ
มีทางล่อเข้าไปหน่อยนึง
นี่ฮะ
เนี่ยค่ะ นี่ละต้นนี้ละไอ้
ครับผมฮอดต้นไม้ต้นนี้บ่
จ้าต้นไม้ต้นนี้ละ
ครับผม
ค่ะ นี่ละชุด
นี่ฮะเป็นไฮหน้าครับมาทางนี้ก็เป็นไฮหน้าเป็นบ้านคน
เป็นบ้านคนเป็นไร่นาคนเป็น
ครับเป็นดินถือว่าเป็นดินในหมู่บ้านกับว่าไหนเนาะบ้านโนนสำราญนี่
ดินกลางบ้านค่ะ
ดินกลางบ้านเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านก็ถือว่าเป็นบ้าน ตั้งใหม่บ่มันบ่ฮะ
อุ้ยโดนเราได้ค่ะ
บ่
ตั้งมาเป็นหน่วย
อ๋อนี่บ่สุดนี่บ่
เนี่ยข้อนี้แหละค่ะ
อ๋อมีซอยเข้าไปอีก
ซอยจากทางล่อเข้าไปหน้าเขาเจ้า
อ๋อนี่ก็ทาง
ข้อนี้ละนี่ละนี่ของนี่
มีซอยเข้าไปอีก
จ้ะ
ครับผมไป นี่แหละครับ7ไร่ครับพี่น้อง
ผู้ใดสนใจมาเด้อค่ะเด้อ
เป็นดินกลางบ้านครับ
ใครบ่ซื้อตอนนี้เสียใจ ต่อไปราคาที่สูงกว่านี้เออ
ฮะราคาจากบาทครับขายนี่
250,000ค่ะอย่าต่อรองเลยค่ะแค่นี้ก็ราคาถูกสุดๆแล้วค่ะนี่
ครับ ฮะ 250,000
ค่ะ
โอนคนละครึ่งเนาะ
ค่ะ
คนซื้อครึ่งหนึ่งคนขายครึ่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะช่วยกันค่ะ
ในราคา 250,000นะฮะ อันนี้ก็ ดิน7ไร่ครึ่งนะพี่น้อง7ไร่ครึ่งเนาะ ครับกับ ว่างกับเขามาเบิ้งครับอยู่บ้านโนนสำราญเนาะ อยู่ใกล้
อยู่ติดกับวัด ติดกับวัดบ้านโนนสำราญ
ติดกับวัดบ้านโนนสำราญนะติดถนนใหญ่
ค่ะ
ติดทางเข้านานะครับติดคือเนี่ย
ถนน
ดินเนี่ยติดนาเลยนะติดทางนะฮะ
ถนนค่ะถนน
เนี่ย
เกษตรยา
อันนี้เขาเรียกว่าสวนเกษตรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรียกถนนเกษตรค่ะค่ะ
นี่ฮะ คือถ้าขายเนี่ยสมมติถ้าซื้อนะ7ไร่อะฮะเรามาแบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกละไร่ละไร่เพราะว่ามันติดถนนเนาะ ติดถนนเกษตรเอา ทำเป็นล็อกล็อกล็อกก็ได้ฮะเราเอามาขายต่อนะ ทำเป็นล็อกล็อกล็อกนะล็อกกันไร่ล็อกกันไร่7ไร่ครึ่งเนาะ นะ แบ่งขายหรือว่าทำ มันทำได้หลายอย่างครับทั้งปลูกบ้านทำเป็นบ้านสวนนะฮะได้เลย
การไป
นี่ฮะ มันนี่พี่เขามาเบิงพาเขามาเบิงนะ บอกกล่าวสุขุมสุคนกำลังหาที่ดอกที่ดินเนาะ เนี่ยตอนนี้เพิ่นกำลังเสาเห็ดไทมันอยู่ เนี่ย ก็ไม่ต้องถมอะไรแล้วนะ ก็
ดินยังสูงอยู่
ดินสูงอยู่นะครับ ก็ทำบ้านทำอะไรเลยนะครับ
ก็ปรับนิดหน่อยปรับให้มันเสมอกัน
ครับผม ที่ขายนี่เพราะว่ายังไงครับพี่ที่ขายนี่
โอ้อันนั้นไก่นี่ละก็อยากได้เงินมาเป็นทุนค้าขายแต่ก็เลยมีธ.ก.ส.แน่
โอ้
ลดเครื่องไปแน่นี่ละจ้า
อยากได้เงินทุนค้าขายเนาะ
อืม
ก็ผมก็จะมารีวิวให้เรื่อยๆเด้อ
ค่ะ
มารีวิวให้เรื่อยๆพอรู้ที่แล้ว
ค่ะ
มาพามาถ่าย 4-5 วัน 10 วันมาถ่ายที่นึง
อีกแปลงหนึ่งจะไปไหม
ไปเลย
แปลงนั้นก็ขายเหมือนกัน
มีอีกแปลงหนึ่ง
ใช่ของฉันนี่แหละ
โอ้
6 ไร่ตัวนั้นนะ6 ไร่ถ้วน
ตัวนั้น6ไร่ครึ่งโอ้6 ไร่ถ้วน
6ไร่ถ้วนจ้ะ
แสดงว่าพี่มีที่2แปลง
ใช่
จะขายทั้ง2แปลงเลย
จะขายทั้งสองแปลงเลย
แปลงนี้7ไร่ครึ่งอีกแปลงหนึ่ง
6 ไร่
6ไร่นะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ สุผู้สุคนครับใครสนใจก็ทักเข้ามาใต้คลิปครับ เนื้อที่7ไร่ที่บ้านโนนสำราญ ตำบลอินแปงเหรอ
ใช่ค่ะ
ตำบลอินแปงอำเภอ วานรนิวาสบ่
ใช่ค่ะ
บ้านอินแปงขึ้นกับวานรนิวาสบ่
ขึ้นกับอำเภอวานรค่ะ
ขึ้นกับอำเภอวานรครับทุกคน นะที่สวยๆเด้อนะ ติดถนนนะครับแล้วก็ แล้วก็ถนนเกษตรเนี่ยข้างหลังก็ถนนเกษตรฮะติดถนนเนาะยังไงก็ทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงนึงครับในที่6ไร่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่เองพี่ก็ขายทั้งสองแปลง เดี๋ยวสลับรายนี้นะครับคลิปนี้ขอลงคลิปก่อนครับ สนใจเข้ามาครับ เนื้อที่7ไร่นะครับ
ละครึ่งค่ะ
7ไร่ครึ่งเนาะ7ไร่ครึ่งนะครับ เป็นที่นส4นะครับเนื้อที่โฉนดนส4เนาะเป็นที่โฉนดนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับ ยังไงก็ทักเข้ามาครับ ราคา200,000ไร่ละ 250,000 บาทนะครับ ทักเข้ามาเด้อครับสำหรับรายนี้สำหรับคลิปนี้ขอ ลงก่อนครับสวัสดีครับ